สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับเจ้เพาคำเข้าใหญ่อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเกี่ยวนาอีกท่งที่ 3 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นาห้วย มื้อนี้ก็ฝนก็เริ่มมา พายุกำลังครึ้มได้มื้อนี้ มันกำลังปีนเวียดมาได้พี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวนาเจ้เพาก็สุกเหลืองอร่ามเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตอนนี้ก็สิเร่งเกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งขนเมือเลย สุกจนก่อย เกี่ยวนำบ่ทัน นาสามท่งสุกพร้อมกันเลยพี่น้อง มื้อนี้เจ้เพาก็มีทีมงานหลายคนอยู่ มีพี่นาง มีน้องเนาะ มีคนมาซอยก็หลายเอื้อยน้อง นี่ ย่านน้ำท่วม ฝนกำลังสิมา บรรยากาศก็มืดกุ้มมืดกวม นี่ก็ท่งนาเจ้เพาเอง ข้าวสุกหมดท่งเลย ตอนนี้ก็ทั้งเกี่ยวทั้งตัด เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว พ่อแม่พี่น้อง เร่งเร่งเร่งพี่น้อง พายุกำลังสิมามื้อนี้ จักรสามอันตัด ทั้งขนทั้งตัด พายุ พายุกำลังสิมาแล้ว ข้าวก็สุกหมดท่ง สามจักรมื้อนี้เอื้อยน้องมาซอย สามัคคีกันมื้อนี้ ทั้งขนทั้งตัด เกี่ยวพร้อม ขนพร้อม นาเจ้เพาคำเข้าใหญ่ก็สุกประมาณนี้ สุกสนั่น สุกสนั่น ทั้งมัด ทั้งตัด ทั้งขน ในเวลาเดียวกัน ฟ้าวฟ้าว พายุกำลังบืนมาแล้ว มืดกุ้มมืดกวม เร่งเก็บเกี่ยว ให้มันเสร็จภายในมื้อนี้ ท่งละมื้อ ท่งละมื้อ ตัด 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 แล้วก็ขน หุบพร้อม มีแต่ขนใหญ่ๆ บัดใหญ่ๆ พี่น้อง ใส่รถไถเมือ รถไถมาสองคัน ยังมาเอาอีกคันหนึ่ง ตัด ตัด ประมาณแล้วมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย เร่งเร่ง พายุกำลังสิมา ฝนสิตก มืดกุ่มมืดกวม โอ้ เร่งเร่งพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่มัด หุบอย่างเดียว เกี่ยว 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 ใกล้สิแล้วแล้ว ฝนกำลังสิเริ่มลงเม็ด มืดกุ่มมืดกวมมาแล้วพี่น้อง จะบ่ได้มัด หุบใส่รถเลย เร่งเร่งเครื่อง เร่งเครื่อง พบพายุเข้าจนบ่ได้มัด มืดครึ้มมาเลยพ่อแม่พี่น้อง เร่ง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  มืดกุ่มมืดกวมมาเลย จะบ่ได้กินฮอดข้าว บ่มีมัดอีก หุบเลย หุบเลย งานด่วน ว้าว ผู้โงนมาเลย มืดครึ้มเลย พี่น้องเอ้ย ทั้งเกี่ยวทั้งคนทั้งบ่ได้มัด หุบขึ้น หุบขึ้น รวดเร็วทันใจ เมือแล้วรถไถสองคัน ตามหลังกันเมือ มาฮอดนี้ก็แล้วเรียบร้อย ตัดนาเจ้เพาคำเข้าใหญ่ จบกับการเฮ็ดนาปีปีนี้ ตัดแล้วเรียบร้อย มีแต่ขนเมือ ตัดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มีแต่ขน ยังสองไฮ่นี่ก็แล้ว เมือแล้วก็พาดเลย นอกจากตัดข้าวเป็นก็ยังขับรถไถเป็นเนาะ <laughs> แล้วก็เร่งเก็บเกี่ยวตอนนี้ เอาเบรกมาได้ไหม ไปเลย ไปเลย <laughs> มันเป็นเด้อ มันจับ มันสิเหยียบเขา มันสิเหยียบเขา ไปเลย โอ้ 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 ไปเลย ไปเลย โอ้ โย่ เจ้า